สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันนี้พบกันนะครับวันพฤหัสที่ 11 สิงหาคม 2022 พระศาสนจักรวันนี้ให้เราระลึกถึงนักบุญที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็เป็นที่ เลื่อมใสศรัทธากับนักจาริกแสวงบุญสำหรับคริสตชนคาทอลิกมากมายนั่นคือ นักบุญคลาราแห่งอัสซิซีนะครับ ประวัติของท่านก็มีบอกว่าดังนี้ก็บอกนักบุญคลารามีนามเดิมในภาษาอิตาเลียนว่า เกียราออฟเฟรดุโซ เกิด ที่ วันที่ 16 กรกฎาคม คริสตศักราช 1194 ที่เมืองอัสซิซี เป็นบุตรสาวคนโตของฟาโวริโน ชีฟีเขาแห่ง ซัสโซรอสโซและนาง ออร์โตลานาภายหลังมารดาของท่านได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกคาริสด้วย ครอบครัวของท่านพยายามหาคู่ครองให้ท่านตั้งแต่อายุท่านได้ 12 ปีแต่ท่านขอผัดผ่อนไปจนกว่าจะอายุ 18 แต่เมื่อถึงอายุ 18 แล้วเกียร่า ได้ฟังเทศของ พระดาบังเซสโก แล้วเกิดประทับใจ อยากถือพรตเป็นนักบวชตาม ในปีค.ศ. 1212 ท่านจึงหนีออกจากบ้านออกจากคฤหาสน์ของท่านและไปที่โบสถ์แม่พระแห่ง ปวงทูตสวรรค์ พระดาบังซิสโก และพระดาอื่นๆในคณะพระดาน้อยได้รออยู่ที่นั่นแล้วท่านได้ปฏิญาณตนเป็นนักพรตหญิง เปลี่ยนมาสวมเสื้อผ้าเนื้อหยาบโกนผมทั้งหมด แล้วคลุมด้วยผ้าสีดำ ใช้เชือกคาดเอวแทนเข็มขัด หลังนั้น15วันอักเนสน้องสาวของเธอก็ตามมาบวชด้วย ทั้งสองย้ายมาอยู่ที่โบสถ์นักบุญดาเมียโนสตรีชาวเมืองอัสซิซีได้มาตามบวชด้วยอีกหลายคน จึงเกิดคณะนักบวชหญิง ที่ได้ชื่อว่าคณะสตรียากจน ถือเป็นคณะชั้นสองของนักบุญฟรังซิส โดยมีคณะพระดาน้อยเป็นคณะชั้นหนึ่ง ภคินีคาราบวชป่วยมาหลายปีแต่ยังคงใส่ใจทำวัดร่วมกับภคินีอื่นในอารามจนกระทั่งท่านถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 1253 นะครับ หลังจากมรณกรรมหลังจากท่านเสียชีวิตแล้ว พระคดีคาร่าหรือว่าเกียร่าได้รับการประกาศเป็นนักบุญเมื่อวันที่ 26 กันยายน 1255 โดยสมเด็จพระสันตะปาปาอเล็กซานเดอร์ที่ 4 ณ มหาวิหาร นักบุญคลาราซึ่งเป็นสักการสถานประจำตัวท่านก็สร้างเสร็จสมบูรณ์ในปีค.ศ. 1260 ศพท่านจึงถูกย้ายจากอารามซันดาเมียโน มาฝังณมหาวิหารแห่งนี้ตั้งแต่ปีค.ศ. 1872 จนถึงปัจจุบันนี้ พี่น้องได้ยิน หนังภาพยนตร์สมัยหนึ่งใช่ไหม Brother Sun and Sister Moon ใช่ไหมเป็นหนังที่มีชื่อเสียงก็คือประวัติศาสตร์ประวัติของท่านนักบุญฟรังซิสโกแห่งอัสซีซี และก็นักบุญคาราแห่งอัสซีซีนี่แหละ ในประวัติตะกี้ที่อ่านที่สรุปเนี่ย ทั้งสองนั้น สนิท รู้จัก แล้วก็ พูดถึงถกปัญหาเกี่ยวกับพระเป็นเจ้าได้ เป็นเพื่อนแห่งวิญญาณเพื่อนวิญญาณของกันและกันก็ได้นะแล้วก็นักบุญคาราเนี่ยก็ติดตามฟังเทศของนักบุญฟรังซิส อัสซีซีแล้วก็ เกิดความเลื่อมใสศรัทธาแล้วก็อยากที่จะ มีชีวิตเป็นนักพรตหญิง ครอบครัวของท่านเป็นครอบครัวมหาเศรษฐีนะ ร่ำรวยมากที่เมืองอัสซีซีแต่ว่าท่านก็หนีออกไป พ่อแม่จะให้แต่งงานก็ไม่เอาก็หนีไปแล้วจนที่สุดแล้ว ก็ไปตั้งคณะ มีผู้สุภาพสตรีผู้หญิงหลายๆคนเพื่อนๆก็ตามมาแล้วมาบวช มา บำเพ็ญพรตด้วยกันมาสวดภาวนาด้วยกันนะ เราจึงถือว่าเป็นคณะชั้นสองคือฟรังซิสกันชั้นสองคือ Poor Order of the Poor Ladies นี่ก็หมายความว่าเป็น ชั้นที่สองและชั้นที่สามก็จริงชั้นที่สามก็คือเป็น ฆราวาสก็เป็นแต่ว่าฟรังซิสกันชั้นที่หนึ่งนั่นก็คือพระราดาน้อย พระราดาน้อยคือบรรดาคุณพ่อ ที่เป็นคณะฟรังซิสกันนะก็เรียกพระราดาน้อยซึ่งก็มีชื่อเสียงแล้วก็ปัจจุบันก็ยังทำงานอยู่ทั่วโลกนะครับ ในวันนี้สิ่งที่สำคัญก็คือ เราจะเห็น แรงบันดาลใจหรือว่าพระพรของพระเบญเจ้าที่ลงมาสู่คนหนึ่งนั้น ก็ มันมีพลานุภาพแล้วก็มีพลังที่จะผลักดันให้คนคนนั้นก้าวหน้าไปแล้วก็กระทำตามพระประสงค์ของพระองค์ แต่ คนนั้นจะต้องเปิดชีวิตเปิดจิตใจของเขาที่จะรับเอา พระพรและความรักนั้นด้วยใจจริงนะเหมือนกับที่ท่านนักบุญจะเป็นนักบุญฟรังซิสอาซิซีก็ตามนักบุญคลารานี้ก็ตามนะแล้วก็ ดำเนินชีวิตไป แล้วก็ชีวิตของท่านนั้นเองก็จะเป็นประจักษ์พยานเป็นที่ที่ จะประกาศถึงความรักของพระเยซูเจ้าของพระเป็นเจ้าได้อย่าง เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยปัจจุบันที่อัสซีซีเนี่ยมีผู้ไปแสวงบุญปีหนึ่งไม่รู้กี่เป็น หลายล้านคนนะหลายล้านคนมีคริสตชนจากที่ต่างๆเพราะมันไม่ไกลจากกรุงโรมประมาณรถบัสประมาณ2 ชั่วโมง ก็ถึงก็ไปที่นั่นแล้วก็เดินขึ้นไปที่วัดของนักบุญฟรังซิสอัสซีซีเสร็จแล้วเขาก็จะเดินตามถนนหนทางตามทางมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น มหาวิหารเป็นวัด ของท่านนักบุญคลารานี่ก็เป็นสองวัดที่อยู่บนเนินเขาใกล้ๆกันตรงนั้นใช้เวลาเดินก็สักอาจจะสักร่วมครึ่งชั่วโมงนะ20 นาทีอะไรอย่างนี้ก็ถึงแต่ว่าระหว่างเดินก็ <laughs> แน่นอนก็กลายเป็นเมืองแสวงบุญก็มีของที่ต้องจัดจำหน่ายอะไรเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในชีวิตสำคัญของท่านนักบุญคลาราวันนี้ก็คือการมีชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าด้วยจิตใจที่ซื่อ และก็ สุภาพถ่อมตนและดำเนินชีวิตเพื่อคนยากคนจนนะครับในสังเกตเห็นนะดำเนินชีวิตเพื่อคนยากคนจนนักบุญทั้งหลายนั้นจะส่วนใหญ่จะดำเนินชีวิตเพื่อคนยากคนจนคือทำตามความ ประสงค์ของพระเจ้าที่จะดูแลและก็รักษาเอา ความบรรเทาให้กับผู้ที่เดือดร้อน ยากเข็ญนั่นเอง ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด